ครับมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ครับผม
ล่าสุดสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี เนี่ย
อ่า
เลือกให้เราเป็นเจ้าภาพ ฟุตบอลชายชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีในปี สองพัน ในปี สองพันยี่สิบนะฮะ
ยี่สิบ ครับผม โดยจะใช้ สาม สนามในกรุงเทพมหานครนะครับมีสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ครับ
สนามลีโอสเตเดียมนะครับ และสนามเมนสเตเดียมภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะ
ใช่ฮะ
ก็แต่ว่ายังยังมีออสเตรเลีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ก็ที่เสนอตัวมาแล้วเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ คือการที่เราได้เป็นเจ้าภาพครั้งนี้เนี่ย เราไม่ต้องไปแข่งในรอบคัดเลือกก็ได้นะฮะ แต่ว่า
อ่า
สมาคมบอกว่าไม่ได้ ยังไงไทยจะต้องมีเกมการแข่งขัน
ใช่
ไม่มีแย่แน่นอนนะฮะ
อ่า เพื่อเป็นการลองทีมแล้วก็เป็นการทดสอบระบบแท็กติกของทีมด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ คืออย่างจีนเนี่ยเจ้าภาพครั้งที่ผ่านมานะฮะเมื่อต้นปี
อืม ครับ
เขาก็ไปเล่นในรอบคัดเลือกเหมือนกันนะฮะ เตะที่กัมพูชานะครับคว้าแชมป์กลุ่มมาด้วยนะฮะ
อ่า ใช่ ครับ
ดังนั้นเนี่ยไทยเนี่ยก็ต้องไปเล่นในรอบคัดเลือกเหมือนกันนะครับ
อืม
คือรายการนี้มีความหมายมากนะครับ อันดับ หนึ่งถึงสาม เนี่ยไปเล่นมีสิทธิ์ไปเล่นโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
ในปีเดียวกันนะ สองพันยี่สิบ
ครับ
นะครับ
ครับ อ่า จากกรณีดังกล่าวนะครับ ทีมชาติไทยจะถูกวางในโถสองนะครับ อยู่ในโซนตะวันออกรอบคัดเลือก
ครับผม
ร่วมกับจีน ออสเตรเลีย เมียนมา ฮ่องกงนะครับ
ครับ
ส่วนโถหนึ่งก็มีเวียดนาม เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น มาเลเซีย เกาหลีเหนือ
ครับผม
โถสามก็กัมพูชา ติมอร์เลสเตนะครับ อินโดนีเซีย ลาว สิงคโปร์ โถสี่นี่มองโกเลีย บรูไน ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน มาเก๊า
ใช่ฮะ
โถห้ากวม นอร์เทิร์นมารีนา
ครับ
จับฉลากกันในเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ใช่ฮะ ก็จะแข่งขันจริงในปี สองพันยี่สิบ ในช่วง ระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับผม